สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเหรียญทองนะคะวันนี้เรามีสินค้ามาให้รับชมอีกแล้วนะคะ เป็นงานของ Monobo Moniga นะคะ ลูกค้า สินค้าเข้าเพิ่มแล้วนะคะ ลูกค้านี่มี หลากหลายรุ่นมากเลยนะคะ หลากหลายรุ่นหลากหลายสีเลยนะคะ ลูกค้านี่มาที่รุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกเป็นYM01 นะคะ YM01 สีเทานะคะ ลูกค้าสีเทาเข้าแล้วนะคะ ลูกค้า ท่านไหนที่รอสีเทา YM01 สีเทางาน พื้นสูงพื้นหยักของเรานะคะ ลูกค้านี่เข้าแล้วนะคะ ลูกค้าเข้าแล้วนะคะ พร้อมส่งแล้วนะจ๊ะ YM01 นะคะ สีเทานะคะYM01 เรามี3สีนะคะ ลูกค้าแต่สีเทาเป็นสีที่มาใหม่ นะคะ เข้าเพิ่มนะคะ ลูกค้า สีเทา แล้วก็สีพิตาชิโอแล้วก็สีชมพูนะคะ ลูกค้ามี3สีนะคะ ตอนนี้YM01 ไซส์5-8 นะคะ ลูกค้าส่งคู่ละ98 บาทชุดละ588 บาทนะคะ ลูกค้านี่รุ่นต่อมาค่ะ รุ่นต่อมาเป็นรุ่นYM อุ้ยไม่ใช่ รุ่นโมนิก้า 10.4 นะคะ ลูกค้าโมนิก้า 10.4 เข้ามา5สีนะคะ ลูกค้าโมนิก้า 10.4 นะคะ เข้ามา5สีนะคะ สินค้ารุ่นนี้เป็น งาน รองเท้าเพื่อสุขภาพนะคะ ลูกค้า นี่มีนวดเท้าได้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่สวยๆเลยเนาะ
หนึ่งจ้า
ไซส์5-8 นะคะ ลูกค้าส่งชุดละ
แล้วก็ 8.01A อีกสองชุด
354 บาทตกคู่ละ59 บาทนะคะ สีเทาเนาะ
สอง
แล้วก็สีต่อมาค่ะ สีมะเหมี่ยวค่ะ
สามจ้า
สีมะเหมี่ยวนะคะ ลูกค้า แล้วก็สีพิตาชิโอนะคะ
สองจ้า
สีเขียวพิตาชิโอนะคะ
CW
แล้วก็สี
02
เบจนะคะ ลูกค้าสีเบจเนาะสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า สีเบจนะคะ แล้วก็สีดำนะคะโมนิก้า 10.4 นะคะ เข้ามา
ห้าชุดจ้า
5 สีนะคะ ลูกค้าไซส์5-8 นะคะ ส่งชุดละ354
CO 3388
บาทตกคู่ละ59 บาทนะคะ ลูกค้านี่ สวยๆเลยนะคะ รุ่นต่อมาค่ะ รุ่นต่อมาเป็นรุ่นโมนิก้า 6.4 นะคะ ลูกค้า
10คู่จ้า
โมนิก้า 6.4 เข้ามา4สีนะคะ ลูกค้า
หมดแล้วจ้า
อันนี้จะเป็นสี มะเหมี่ยวชมพูนะคะ สีมะเหมี่ยวชมพูพาสเทลเนาะพื้นจะเป็น สีมะเหมี่ยวนะคะ พื้นน้ำหนักเบามากเลยค่ะน้ำเบาแล้วก็นุ่มนะคะ ลูกค้าเบานุ่มนะคะ ใส่สบายเท้านะคะ หน้าหูคีบของเขาจะเป็น สีชมพูกะปินะคะ ลูกค้า สีต่อมาค่ะสีต่อมาเป็นสีดำดำค่ะ พื้นดำหูดำนะคะ ลูกค้านี่สวยๆเลยเนาะเป็นงานหูกระตุกนะคะ ลูกค้านี่สวยๆเลยนะคะโมนิก้า 6.4 นะคะ เข้ามาสีสีเนาะ สีต่อมาค่ะสีต่อมาเป็นสี เบจม่วงพาสเทลนะคะ ลูกค้าพื้นเบจ หูคีบของเขาจะเป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ สวยๆเลยนะคะ สีต่อมาค่ะสี เบจ ชมพูกะปินะคะ ลูกค้าสีเบจชมพูกะปิเนาะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า โมนิก้า 6.4 นะคะ เข้ามา4สีนะคะ ไซส์ 5-8 นะคะ ลูกค้าส่งชุดละ 408 บาท ตกคู่ละ 68 บาทนะคะ ลูกค้า รุ่นต่อมาค่ะ รุ่นต่อมาโมนิก้า 6 นะคะ ลูกค้าโมนิก้า 6 เข้ามา4สีนะคะ นี่โมนิก้า 6หน้าหูคีบของเขาจะเป็น ลายฉลุนะคะ ลูกค้าลายฉลุลายไทยเนาะ นี่สวยๆเลยนะคะ สีแรกจะเป็นสีเบจน้ำตาลนะคะ ลูกค้าพื้นเบจหน้าของเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สินค้าเข้าแล้วนะคะ พร้อมส่งมากเลยนะคะ ตอนนี้พร้อมส่งนะคะ สีต่อมาค่ะ สีต่อมาเป็นสี เทาเข้มนะคะ ลูกค้าพื้นเทา หูคีบของเขาจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ ลูกค้านี่สวยๆเลยเนาะ พร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งทุกสีทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้า นี่ รับชมไลฟ์เรา ให้จบนะคะ ลูกค้า เรามีสินค้าเยอะนะคะ ลูกค้า สีต่อมาค่ะ สีต่อมาเป็นสีดำๆนะคะ สีดำๆนะคะ ลูกค้าโมนิก้า 6 นะคะ ไซส์ 5-8 นะคะ ลูกค้าส่งชุดละ 408 บาท ตกคู่ละ 68 บาทนะคะ นี่สีต่อมาเป็นสีเบจชมพูกะปิค่ะ พื้นเบจหน้าชมพูกะปิอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยเนาะ นี่รุ่นขายดีนะคะ รุ่นขายดีขายดีทุกรุ่นเลยนะคะ นี่รุ่นต่อมาค่ะ รุ่นต่อมาเป็นโมนิก้า 7 นะคะ ลูกค้าโมนิก้า 7 เป็นสวม เข็มขัดนะคะ สวมเข็มขัดสวมแซดนะคะ ลูกค้านี่สวยๆเลยเนาะ สีดำเข้าแล้วนะคะ นี่เข้าแล้วนะคะโมนิก้า 7 เข้าเพิ่ม4สีนะคะ ลูกค้า4สีเนาะ สีต่อมาค่ะ สีต่อมาเป็นสีเบจ ม่วงพาสเทลนะคะ ลูกค้าสีเบจม่วงพาสเทลนะคะ สวยๆเลยนะคะ สีเทาชมพูนะคะ สีเทาชมพูกะปิค่ะอันนี้เข็มขัดหลอกนะคะ ปรับไซส์ไม่ได้นะคะ ลูกค้า ปรับไซส์ได้ไหมไม่ได้นะคะ ทำมาเพื่อความสวยงามนะคะ สีต่อมาค่ะสีต่อมาเป็นสีเบจเบจนะคะลูกค้าโมนิก้า7เข้ามา5สีนะคะลูกค้า นี่สีเบจเบจนะคะสวยๆนุ่มนิ่มมากเลยนะคะ พื้นของเขานุ่มนิ่มมากเลยนะคะ สีต่อมาค่ะสีต่อมาเบจน้ำตาลนะคะสีเบจน้ำตาลเนาะสวยๆเลยนะคะโมนิก้า7เป็นสวมแซดนะคะลูกค้าสวยๆเลยเนาะ ไซส์5ถึง8นะคะส่งชุดละ408บาทตกคู่ละ68บาทนะคะ รุ่นต่อมาค่ะรุ่นต่อมาเป็นโมนิก้า11นะคะลูกค้าโมนิก้า11เข้ามา3สีเนาะเข้าเพิ่ม3สีนะคะลูกค้าสีดำนะคะ นี่รุ่นนี้เป็นสวมนะคะ สวมนี้เลยนะคะลูกค้าแล้วก็สีมะเหมี่ยวนะคะ นี่พื้นนุ่มนิ่มมากเลยนะคะ พื้นนุ่มนิ่มมากเลยนะคะลูกค้าขายดีเนาะงานแบรนด์ Monobo Moniga นะคะลูกค้า นี่รุ่นต่อมาสีต่อมาค่ะสีต่อมาเป็นสีเบจเบจนะคะ นี่โมนิก้า11นะคะไซส์5ถึง8นะคะส่งชุดละ408บาทตกคู่ละ68บาทนะคะลูกค้า รุ่นสุดท้ายของ ไลฟ์นี้นะคะ เป็น โมนิก้า321นะคะลูกค้าโมนิก้า321เข้ามา2สีนะคะ เข้ามา2สีนะคะ สีแรกจะเป็นสี steel blue นะคะสี steel blue รุ่นนี้เป็น หูคีบกากเพชรนะคะลูกค้าวิบวับวิบวับนะคะ สวยๆเลยเนาะ มีส้นนิดนึงนะคะลูกค้าสวยๆโมนิก้า321นะคะ แล้วก็สีมะเหมี่ยวนะคะ สีมะเหมี่ยวนะคะ หูคีบเป็น กากเพชรนะคะมะเหมี่ยวกากเพชรเนาะวิบวับวิบวับนะคะลูกค้าสวยๆเลยนะคะ โมนิก้า321ไซส์5ถึง8นะคะส่งชุดละ408บาทตกคู่ละ68บาทนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ เข้ามารับชมไลฟ์ไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราลงภาพสินค้าเพิ่มเติมให้นะคะลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามสั่งซื้อได้ที่ เพจ Facebook แล้วก็ LINE นะคะสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วนะคะ